พลไบรท์ วี ห้า หนุ่มใต้หน้าใสที่หลงรักในแนวเพลงอินดี้กับอีกหนึ่งความท้าทายในโจทย์เพลงสัปดาห์ที่ สิบ ของ True Af เก้า กับการแสดงละครเพลงกองมันฮาในบทบาทของนายสว่าง ผู้ช่วยผู้กำกับสุดแหย่ที่แอบชอบนางเอกสาวชื่อดังอย่างเน่
คิดว่าการพูดหรือการเล่นละครเนี่ยมันยากหรือไม่ยากไปกว่าการร้องเพลง
ผมก็เพิ่งเล่นเรื่องแรกอะครับ ก็น่าจะยากกว่าการร้องเพลงอยู่ตอนนี้
<laughs>
มันเหมือนว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเยอะครับ เหมือนร้องเพลงเราร้องมาก็ร้องมาหลายปีแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
นานแล้ว
มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว
คิดว่าตรงไหนฉากไหนที่มันยากที่สุดที่คุณไบรท์คิดว่ามันทำได้ยากมาก
น่าจะเป็นฉากที่
กดอีก ขึ้น ขึ้นอีก ขึ้น ไอ้ฟันเหยินขึ้น ขึ้น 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 ไอ้ฟันเหยินกดขึ้น ขึ้น ขึ้นได้เลยขึ้นทำไมขึ้น ขึ้น ขึ้นอีก ขึ้นอีก กด กด ขึ้น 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 ขึ้นอีก บักม่วงแล้วบักม่วงขึ้น ขึ้น ขึ้น
ใจหลายอ่ะ
บทบาทการแสดงเต็มรูปแบบครั้งแรกของไบรท์กับทีมงานระดับมืออาชีพ แม้จะไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัด แต่ไบรท์ก็พยายามเต็มที่เพื่อถ่ายทอดอารมณ์หนุ่มขี้อายที่แอบรักสาวออกมาให้ดีที่สุด
ไอ้สว่างนี่ นี่พี่สั่งแล้วใช่ไหมบอกว่าให้โทรไปคุยกับคนเขียนบทบอกให้เขียนเพิ่มบทให้น้องลูกโซ่เนี่ยทำไมไม่ทำวะ ฮะ
ผู้กำกับไม่ได้บอกผมนะครับ ก็โอ้โหมาเล่นกับ professional เลย ก็เป็นคุณครูในบ้านอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเกรงไม่กลัว
เอ่อคุณครูก็ยังช่วยช่วยด้วยมากกว่าครับแบบตอนแสดงอยู่อะไรอย่างนี้
สิบ สัปดาห์กับความสามารถและบุคลิกที่โดดเด่นในบ้าน True Af เก้า ของไบรท์ทำให้ไบรท์เป็นหนึ่งในนักล่าฝันที่ค่อยๆฉายแววออกมาอย่างเจิดจรัสและพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปสู่รอบชิงชนะเลิศณ Impact Arena อย่างสมศักดิ์ศรีอยากเห็นหนุ่มใต้หน้าตี๋คนนี้บนเวที Impact Arena เพื่อเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน True Af เก้า โหวตไบรท์ วี ห้า